อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะใครชื่นชอบไก่ทอดขอบอกเลยว่าที่นี่ไก่ทอดโอ้สุดอร่อยจริงๆมันไม่ธรรมดาจริงๆ Chu Chu Chicken Club อยู่ซอยอารี4ฝั่งเหนือค่ะ เรามาคุยกับเชฟ owner เชฟพัตติชาเดชรุ่งเรืองเชฟเฟนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามาชิมกันที่นี่ดีกว่าว่าเขาจะรังสรรค์เมนูให้เราได้ชิมที่ Chu Chu Chicken Club และธีมของร้านเป็นยังไง
ค่ะเริ่มจากชื่อร้านค่ะ เป็นคอนเซปต์ที่เราอยากจะเสิร์ฟไก่ร้อนๆ คู่กับพวกเครื่องดื่มเย็นๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทานอะไรที่ร้อนอ่ะเราก็ต้องเป่าก่อน
เป่าให้สมกับชื่อร้าน Chu Chu Chicken Club เอาไก่เราก่อนดีกว่า
ค่ะเมนูแรกนะคะก็คือชูชู fried chicken หรือไก่ทอดชูชูค่ะ เราก็จะนำไก่นะคะไป brine ข้ามคืน 1 คืนตอนทอดค่ะ เราก็จะวัดอุณหภูมิไก่ทุกชิ้นค่ะ ทอดเสร็จเคล็ดลับของร้านเราค่ะ เราก็จะเอาไปคลุกในน้ำมันเป็ด ที่เราเอาไป infuse กับเครื่องเทศไว้ค่ะ ก่อนเสิร์ฟค่ะ เราก็จะมีโรยผงเครื่องเทศสูตรพิเศษของทางร้านด้วย ก็จะมีซอสค่ะที่เป็น homemade ของทางร้าน ตัวแรกค่ะก็จะเป็น lemon cream ค่ะ ซอสตัวที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นหม่าล่า peanut และซอสตัวที่
ค่ะ
3 ค่ะ ก็จะเป็น hot and sour ค่ะ ตัวเซตของไก่นะคะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมั่นโถเฟรนช์ฟรายจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวสวยเราก็มีค่ะ
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
ชูชูซันโดะค่ะ
ค่ะ
ถ้ามาคนเดียวไม่อยากทานเยอะ เราจะมีเป็นคล้ายๆแซนด์วิชค่ะ ก็จะมีครบทั้งไก่ทอด ซอส และผักมีไข่ดาวค่ะ แล้วก็มีหม่าล่า
ค่ะ
peanut sauce ด้วยเหมือนกัน
ยังไม่จบไปกาหนาฉายหน่อยสิจ๊ะ
ค่ะ เป็นข้าวผัดกานาฉ่ายค่ะ ก็จะนำข้าวไปผัดกับผักกานาฉ่าย แล้วก็จะมีทานคู่กับพริกค่ะ ถ้าคุณทานเผ็ด แล้วก็หอมแดง แล้วก็จะมีต้นหอม บีบมะนาวก่อนทาน
ค่ะ
อร่อยชัวร์
ยังไม่จบไปต่อสิจ๊ะ
ค่ะ พอทานข้าวทานอะไรมาเรียบร้อย เราก็จะมีที่เป็นเหมือนเครื่องเคียง ถ้ามากันหลายท่านก็แนะนำให้สั่งมีหลายอย่างค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นเกี๊ยวค่ะ ตัวไส้เป็นหมูกับงาดำค่ะ ทานคู่กับมาโปซอสค่ะ
ค่ะ
ตัวเกี๊ยวก็เป็น
ค่ะ
homemade ค่ะ
ค่ะมาถึงซุปกันหน่อยสิ
เราก็จะมีต้มบ๊วยมะนาวดองค่ะ เป็นสูตรของทางร้านเลยค่ะ ตัวซุปค่ะ เราก็จะเอากระดูกไก่นะคะ มาเคี่ยวค่ะ เป็นเวลา 2 ชั่วโมงค่ะ แต่เคี่ยวด้วยไฟเบาเพื่อที่ทำให้น้ำซุปมันเป็นสีใสค่ะ แล้วเราก็จะใส่เห็ดหอม แล้วก็มะนาวดอง แล้วก็ตัวบ๊วยค่ะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมมากขึ้น
ที่นั่งมีหลายโซนโซนอะไรมั่งเล่าสิ
โซนแรกเลยชั้นล่าง 2 คนจนถึง 20 คนเราสามารถรองรับได้หมดเลย
ค่ะ
ชั้น 2 ค่ะ เราจะมีห้อง private ค่ะ และที่สำคัญเรายังมีบาร์อยู่ข้างบนด้วยค่ะ
คุณจะมาปาร์ตี้2คน20คน Chu Chu Chicken Club รับได้หมดหรีดการันตีให้ Chu Chu Chicken Club เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Chu Chu Chicken Club ตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน ซอยอารี4ฝั่งเหนือ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ Chu Chu Chicken Club เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน คุณก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 มีนาคม 2568 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกา 45 นาทีดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ